สวัสดีครับ พบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่นะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมได้ผ้ายันอาแปะมานะครับ เป็นผ้ายันต์ฟ้าประทานพรนะครับ เขาพูดกันตลอดเลยนะครับ บูชาแปะมีแต่เฮงมีแต่รวยนะครับ มีแต่เฮงมีแต่รวยนะครับ บุคคลหลายๆท่านนะครับ ที่นับถืออาแปะนี่นะครับ ก็ถือก็บอกได้ว่านะครับ มีแต่ความร่ำรวยนะครับ มีชื่อเสียงในประเทศก็หลายๆท่านนะครับ ผ้ายันต์ฟ้าประทานพรเนี่ยเขาเอ่อเขามีความหมายนะนะครับเขามีความหมายนะครับว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ ก็เหมือนกับเขาเรียกว่าไงอะนะครับ เป็นคำสั่งมาจากบนฟ้าคำสั่งจากเง็กเซียนฮ่องเต้อะไรประมาณนั้นนะนะครับ ขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะครับ ให้เกิดแต่สิ่งดีๆนะครับ ก็จะมีความหมายเขานะครับ แต่ละแต่ละตัวเนี่ยนะครับ แต่ละตัวเนี่ยมีความหมายหมดเลยนะครับ พวกนี้ก็เป็นสายฟ้าฟาดนะครับ สายฟ้าฟาดนี่ก็เป็นอะไรนะ เทียนนะครับ เทียนฮก เทียนฮกกัวสือนะครับ ก็จะมีความหมายหมดแหละนะครับ เทพสามตาอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผ้ายันผืนนี้มีรูปแปะติดมาด้วยนะครับ มีรูปแปะติดมาด้วยนะครับ ก็เอ่ออาแปะนะครับงบกิมโคยนะฮะเป็นอะไรที่หลายๆท่านต้องรู้จักนะครับ ก็ขอให้ฟ้าประทานพรให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งความร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวนะครับ ฉะนั้นนะครับผมว่าลองหาใช้ดูก็ดีนะนะครับผ้ายันอาแปะเนี่ยนะครับ ลองหาใช้ดูก็ดีนะครับเผื่อจะเฮงๆรวยๆเนาะนะครับ วันนี้ได้ผ้ายันอาแปะมานะครับ บูชาแปะมีแต่เฮงมีแต่รวยครับ มีแต่เกิดทำให้เกิดแต่สิ่งดีๆขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะครับเนาะฉะนั้นก็เลยมาถ่ายให้ดูนะครับ นี่ผมได้มาก็เป็นกรอบอย่างนี้เลยนะครับเขาใส่กรอบมาอย่างนี้เลยนะครับ ก็พร้อมตั้งเลยนะครับ พร้อมตั้งเลย ก็สวยดีนะ สวยดีนะครับ ได้มาก็เอามาไว้บูชาบ้างอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไปเท่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกับผมใหม่นะครับ ลองหาใช้ดูนะครับ ผ้ายันอาแปะนะ ลองหาใช้ดูนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วย คลิปหน้าเจอผมใหม่ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ